กราบก้มบังคมบาทพ่อแห่งชาติของปวงชน ทรงงานบันดาลดลผ่านทุกทนทุกคนไทย พระองค์ผู้ทรงธรรมวิสุทธิล้ำสว่างใส สถิตสนิทในเป็นหลักชัยใจประชา พ่อหลวงของปวงราช ประชาชาติปรารถนา บำบวงพวงมาลา น้อมนำมาถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงาน บริษัทลีเนียร์เคเบิลทีวีจำกัด
รถไฟขบวนปฐมฤกษ์โบกี้ตกราง เหตุนายสถานีรถไฟลำพูนสับรางผิด ประธานหอการค้าเชียงใหม่ระบุ การเมืองเริ่มส่งผลกระทบการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ เปิดนิทรรศการพระรอด ศิลปะพระพิมพ์โบราณแดนล้านนา เผยแพร่ให้คนรุ่นหลังได้ชม พระรอดแท้อย่างใกล้ชิด กลุ่มสื่อมวลชนเชียงใหม่ และกลุ่มสมาชิก ร่วมกับภาคเอกชน ร่วมแจกสิ่งของและเครื่องนุ่งห่มกันหนาว ให้กับนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในอำเภอแม่แตง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันของ Lc Cable TV เชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2556 ครับ มีข่าวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นมากมาย ในรอบจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง เชิญติดตามครับ มาเริ่มกันที่บริษัทบริหารสินทรัพย์ กรุงเทพพาณิชย์จำกัดนะครับ ได้จัดประกวดผลงานวาดภาพ ภาพพิมพ์ ร่วมกับคณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่หอศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ บริษัทบริหารสินทรัพย์ กรุงเทพพาณิชย์จำกัด ได้ร่วมกับคณะวิจิตรศิลป์ จัดแสดงนิทรรศการศิลปกรรม วาดภาพ ผลงานจิตรกรรม และผลงานภาพพิมพ์ รวมถึงมีพิธีมอบรางวัลการประกวดวาดภาพ ผลงานจิตรกรรม หรือศิลปะภาพพิมพ์ ในหัวข้อที่ชื่อว่า
สืบสานสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมล้านนา สร้างคุณค่าสู่สังคมไทยนะครับ โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายชนะแพ่งพิบูล เดินทางไปเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งศาสตราจารย์พงเดชชัยครุฑคณบดีคณะวิจิตรศิลป์ นายศักดิ์ศรีสนั่นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด รวมถึงนักศึกษาและประชาชนผู้สนใจ เข้าร่วมชมผลงานศิลปะอย่างคับคั่งนะครับ สำหรับผลการประกวดวาดภาพได้แก่ผลงานชื่อกัมสลีเป็นงานภาพพิมพ์แกะไม้ขนาด 150 คูณ 100 เซนติเมตรของนายเทพพงษ์หงศรีเมือง คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทนักศึกษาระดับอุดมศึกษา พร้อมกับเงินรางวัล 40,000 บาทส่วนรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทประชาชนทั่วไป ได้เงินรางวัล 80,000 บาทนะครับเป็นผลงานที่ชื่อว่าความศรัทธาในพระเจ้าที่ทันใจงานเป็นงานจิตรกรรมสีอะคริลิกขนาด 100 คูณ 120 เซนติเมตรของนายเอกรินทร์เชื่องลาวนะครับ ทั้งนี้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมนิทรรศการศิลปกรรมวาดภาพผลงานจิตรกรรมและผลงานภาพพิมพ์ ในหัวข้อ BAM หรือ BAM เนี่ยนะครับสืบสานสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมล้านนาสร้างคุณค่าสู่สังคมไทย ระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 5 ธันวาคมนี้นะครับที่หอศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยผลงานส่วนหนึ่งที่ได้คัดเลือกไว้เป็นกรรมสิทธิ์ที่จะนำไปประดับในสำนักงานของ BAM นะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่ความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมครับ
นอกจากเราทำธุรกิจปกติแล้ว เรายังช่วยเหลือสังคมทางด้านต่างๆ ทั้งช่วยเหลือมูลนิธิช่วยเหลือการศึกษาทางด้านกีฬา และก็วัฒนธรรมรวมทั้งทางด้านสังคม ในปีนี้เราก็ร่วมกับคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดประกวดวาดภาพและแนวจิตรกรรมอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เราจัดเป็นประจำทุกปีแต่ขึ้นอยู่กับจะจัดกับสถาบันใด เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ เด็กนักเรียนประชาชนทั่วไป ได้มีโอกาสแสดงออกซึ่งทางวัฒนธรรม และในปีนี้เราก็มาจัดที่เชียงใหม่ ก็ได้อยู่ในแนวของวัฒนธรรมล้านนา ซึ่งคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์มากนะครับดังภาพที่เห็นอยู่นะครับก็มีคนสนใจเยอะแยะ คิดว่าปีหน้าเราคงจะจัดแต่จะจัดแบบไหนอย่างไร รูปแบบอย่างไรเดี๋ยวขอพิจารณาดูอีกทีครับ
อีกข่าวหนึ่งสำหรับผู้ที่ใช้บริการรถไฟนะครับหลังจากที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ปิดเส้นทางเพื่อทำการซ่อมแซมในเส้นทางรถไฟสายเหนือนะครับรวมไปกว่า 75 วันที่ผ่านมาล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับได้มีการทดลองเปิดเที่ยวปฐมฤกษ์นั่งจากจังหวัดลำปางมายังจังหวัดเชียงใหม่นะครับแต่ก็มีปัญหานิดหน่อยที่จังหวัดลำพูนครับ นายประภัส จงสงวนผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมคณะผู้บริหารการรถไฟได้นั่งรถไฟจากจังหวัดลำปางนะครับไปยังจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นการทดสอบความพร้อมในการให้บริการรถไฟสายเหนือระยะยาวจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่หลังจากปิดให้บริการนะครับมาตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมารวมเวลากว่า 75 วัน ตั้งแต่สถานีศิลาอาสน์นะครับถึงสถานีเชียงใหม่และเปิดทดลองเที่ยวเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับโดยผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมคณะได้ทดลองนั่งรถไฟขบวนด่วนพิเศษที่ 1 ออกจากกรุงเทพเมื่อเวลาประมาณ 18:20 น.และกำหนดถึงลำปางในเวลา 5:25 น.นะครับแต่ขบวนดังกล่าวมาถึงล่าช้าไปกว่า 66 นาทีหรือประมาณ 1 ชั่วโมงเศษนะครับเมื่อขบวนรถไฟเดินทางออกจากสถานีลำปางมาถึงบริเวณสถานีรถไฟลำพูนพนักงานขับต้องนำรถเข้าช่องทางเบี่ยงเพื่อหลบให้รถไฟที่มาจากจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นรถไฟฟรีที่ประชาชนมารออยู่หน้าสถานีรถไฟลำพูนเพื่อรอเข้ารางมุ่งหน้าสู่กรุงเทพแต่ขณะที่โบกี้สุดท้ายนะครับซึ่งเป็นของผู้ว่าการการรถไฟนั่งมายังไม่พ้นบริเวณทางเบี่ยง นายสถานีได้สั่งให้พนักงานสับรางเพื่อแยกรางออกนะครับเป็นเหตุให้โบกี้ด้านหน้าที่เลี้ยวเข้าสู่รางทำให้โบกี้ที่คาอยู่บนรางตกออกจากรางและแฉลบไปยังรางหลีกทะลุ จนได้รับความเสียหายและต้องจอดขวางรางอยู่นะครับ เรื่องดังกล่าวนะครับทำให้รถต้องหยุดวิ่งและเร่งให้เจ้าหน้าที่กว่า 50 คน ซ่อมและเปิดทางให้รถไฟขบวนเชียงใหม่กรุงเทพเดินทางไปก่อน ส่วนขบวนรถด่วนพิเศษที่ 1 ได้มีการตัดขบวนหน้าให้เดินทางต่อไปยังเชียงใหม่ ปล่อยให้โบกี้ที่ตกรางและโบกี้พ่วงรวม 3 โบกี้ไว้บริเวณที่เกิดเหตุเพื่อรอให้รถยกขึ้นต่อไป ทั้งนี้ขณะเกิดเหตุไม่มีใครนั่งในโบกี้ที่เกิดเหตุนะครับเนื่องจากนายประภัสและคณะกำลังเดินสอบถามความรู้สึกของประชาชน ที่โดยสารมากับรถขบวนดังกล่าวนะครับและมานั่งพักผ่อนที่โบกี้กลาง สำหรับการซ่อมรางรถไฟในครั้งนี้ได้มีการปรับปรุงทางในอุโมงค์ 4 แห่ง ได้แก่อุโมงค์ปางตูบขอบอุโมงค์เขาพลึงอุโมงค์ห้วยแม่ลานอุโมงค์ขุนตาลและมีการปรับรัศมีโค้งแคบ 7 แห่งซึ่งเป็นจุดเสี่ยงพร้อมวางรางขนาด 100 ปอนด์ รวมระยะทางกว่า 8,048 เมตร นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนหมอนคอนกรีตเพื่อทดแทนของเก่าเป็นระยะทางกว่า 52 กิโลเมตรนะครับ และจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับล่าสุดนายประภัส ได้สั่งย้าย นายศิลลักษณ์ดีวาจีนะครับซึ่งเป็นนายสถานีรถไฟจังหวัดลำพูนไปประจำที่กองจัดการเดินรถเขต 3 สถานีศิลาอาด จังหวัดอุตรดิตถ์เรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของพระเครื่องล้านนาโดยเฉพาะพระรอดนะครับซึ่งมีการเปิดนิทรรศการนี้ไปแล้วนะครับจัดให้เกิดขึ้นในช่วงของวัน2วันที่ผ่านมาก็คือวันที่ 2 และวันที่ 3 ธันวาคมคือวันนี้วันสุดท้ายครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายวิเชียรพุทธิวิญญู ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการพระรอดศิลปะพระพิมพ์โบราณแห่งดินแดนล้านนา ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 2 และวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับที่ลานกิจกรรมชั้น G อุทยานการค้ากาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยงานนี้จัดขึ้นโดยสถาบันวิจัยสังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชมรมพระเครื่องจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระพิมพ์ของล้านนานะครับเพื่อเกิดแหล่งเรียนรู้การให้บริการวิชาการและทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เกิดการเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมและพระพิมพ์ที่แท้จริงของล้านนา โดยได้รับความสนใจจากเซียนพระและผู้ที่สนใจเข้าชมอย่างคึกคักครับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวว่าการจัดนิทรรศการในครั้งนี้เป็นโอกาสอันดีที่เยาวชนนักศึกษานักวิชาการประชาชน ตลอดจนผู้สนใจทั่วไปนะครับจะได้รับความรู้เรื่องของพระรอด ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในด้านของประวัติศาสตร์ด้านศิลปะคติความเชื่อที่แท้จริงของชาวล้านนาในการจัดทำพระรอดในแต่ละยุคสมัยรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนประสบการณ์องค์ความรู้ด้านพระเครื่อง มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ทั่วไปสู่เยาวชนและผู้สนใจ นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นให้เยาวชนนะครับได้เห็นคุณค่าทางศิลปะของวัตถุมงคล และศิลปะวัฒนธรรมที่แท้จริงของล้านนา โดยในนิทรรศการดังกล่าวนะครับได้มีการนำพระรอดเก่าแก่ 9 องค์จากเชียงใหม่และลำพูน ที่มีพระรอดเก่าแก่เนื้อแท้นะครับ ประเมินมูลค่าอย่างต่ำองค์ละกว่า 5 ล้านบาท จำเป็นต้องจัดแสดงในตู้โชว์ กระจกนะครับที่มองเห็นโดยรอบและปิดมิดชิดโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารดูแลอย่างใกล้ชิดอีกด้วยนะครับ ซึ่งผู้สนใจที่ดูพระรอดในงานต้องใช้เลนส์ขนาดใหญ่ นะครับไว้ส่องดูเพื่อความสะดวกเพราะไม่เปิดตู้ให้จับต้องแต่อย่างใด สำหรับพระรอดถือเป็นพระหนึ่งในชุดเบญจภาคีที่มีความเก่าแก่ถึง 1,300 ปีเป็นพระเครื่องขนาดเล็กจากหลักฐานศิลาจารึกและโบราณวัตถุที่ค้นพบในวัดมหาวัน และวัดดอนแก้วจังหวัดลำพูนนะครับ ได้มีการสันนิษฐานว่าการสร้างพระรอดแบ่งเป็น2ยุค ซึ่งเป็นการสร้างพระรอดราชประเพณีของกษัตริย์ การสืบอายุพระศาสนาและเสริมสร้างสิริมงคลให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข และเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจให้กับบรรดาเหล่าทหารที่ออกรบในสมัยนั้นครับ ตอนนี้ก็ในพื้นที่ภาคเหนือของเรานะครับก็เข้าสู่ช่วงของฤดูหนาวช่วงนี้ก็มีเรื่องของอุณหภูมิที่ลดลงต่ำอยู่เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเองต้องดูแลสุขภาพ และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับกลุ่มสื่อมวลชนเชียงใหม่กลุ่มสมาชิกร่วมกับภาคเอกชนนะครับก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรม และไปร่วมกันแจกสิ่งของให้กับ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ กลุ่มสื่อมวลชนในจังหวัดเชียงใหม่กลุ่มสมาชิกร่วมกับภาคเอกชนเดินทางไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนไลออนมหาจักร 9 นะครับ ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 บ้านปางข้าวหลามตำบลเมืองกืดอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อร่วมทำกิจกรรมและแจกข้าวสารอาหารแห้งนะครับรวมถึงถังบรรจุน้ำดื่มขนาดใหญ่ เครื่องนุ่งห่มกันหนาวให้กับนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้ รวมทั้งชาวเขาเผ่าปากยอในพื้นที่ซึ่งมีฐานะยากจนและขาดแคลนอาหารรวมถึงขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาว โดยพื้นที่ดังกล่าวอยู่บนภูเขาสูงเส้นทางคมนาคมเข้าออกลำบากเพราะสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กที่ใช้เป็นเส้นทางรถยนต์ สำหรับข้ามไปมาเนี่ยนะครับถูกน้ำป่าพัดจนพังเสียหาย เมื่อประมาณเดือนกันยายนปี 2553 ที่ผ่านมานะครับ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ไม่สามารถใช้เส้นทางดังกล่าวได้ จึงต้องใช้เส้นทางสัญจรเป็นสะพานแขวนแทนแต่สามารถผ่านได้เฉพาะรถจักรยานยนต์ เมื่อมีรถยนต์ผ่านมาก็ต้องขับรถเลี่ยงนะครับเพื่อผ่านลำน้ำแม่แตง และในเวลาฤดูฝนก็ไม่สามารถขับผ่านได้เพราะกระแสน้ำไหลแรงมาก ส่วนหน้าแล้งน้ำลดปริมาณจึงสามารถขับรถผ่านได้นะครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะถ้าหากไม่ชำนาญเส้นทางนะครับ ก็จะทำให้เกิดรถติดหล่มทรายจนทำให้ได้รับความเสียหายได้นะครับ ทั้งนี้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนไลออนมหาจักร 9 แห่งนี้ปัจจุบันมีครูอยู่ 7 คนนะครับมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นป .6 นักเรียนทั้งหมดมีจำนวน 103 คนส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง อาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านป่ากล้วย บ้านแม่หมาในบ้านป่าไม้แดงและบ้านทุ่งยั้ว ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลไม่สามารถเดินทางไปกลับได้นะครับทางโรงเรียนจึงต้องจัดให้นักเรียนพักอาศัยกินนอนอยู่ที่โรงเรียนกว่า 87 คนครับ อีกข่าวหนึ่งครับหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับเตรียมจัดอบรมโครงการนักธุรกิจรุ่นใหม่ โดยพัฒนาหลักสูตรให้ครอบคลุมและสอดคล้องกับยุคสมัยครับ นายเฉลิมชาตินครังกุลประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่และคณะ ได้ร่วมกันแถลงข่าวหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ ได้เตรียมจัดโครงการนักธุรกิจรุ่นใหม่นะครับภายใต้ชื่อ Young Entrepreneur Chamber of Commerce หรือ YECC รุ่นที่ 1 เพื่อสร้างบทบาทเป็นแกนกลางสำคัญของนักธุรกิจพัฒนาหลักสูตรให้ครอบคลุมและสอดคล้องกับยุคสมัยรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพิ่มความสามารถในการแข่งขันตลาดโลกนะครับ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะให้นักธุรกิจรุ่นใหม่ เพื่อเป็นการเตรียมตัวก้าวขึ้นความเป็นผู้บริหารมืออาชีพต่อไป รวมถึงสนับสนุนนักธุรกิจรุ่นใหม่ เพราะจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับเป็นจังหวัดใหญ่อันดับต้นๆของประเทศ และเตรียมก้าวไปสู่ความเป็นอภิมหานคร ในปีคริสตศักราช 2020 เป็นศูนย์กลางของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของภูมิภาคภาคเหนือตอนบน ทางนี้จึงต้องเตรียมความพร้อมสำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่ โดยผู้ที่สนใจนะครับจะเข้าร่วมอบรมหลักสูตร สมัครได้ที่หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 27 ธันวาคมนี้นะครับ โดยระยะเวลาดำเนินโครงการจะมีขึ้นในเดือนมกราคม จนถึงเดือนมีนาคม ปี 2557 หรือปีหน้านะครับ นอกจากนี้ยังสามารถสอบถามรายละเอียดทางโทรศัพท์ที่หมายเลข 053 241 404 ถึง 5 ครับ จากปัญหาเรื่องของการบ้านการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับ แม้ว่าจะเกิดขึ้น ใหญ่ๆในกรุงเทพมหานคร แต่ในส่วนของต่างจังหวัดเองโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวอย่างเชียงใหม่ก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ทางด้านประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกมาระบุ ว่าปัญหาการเมืองเริ่มส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ โดยคาดว่านักท่องเที่ยวจะลดลงประมาณ20%นะครับ พร้อมทั้งเสนอควรจะมีการเปิดเจรจาหาข้อยุติ โดยประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่นายเฉลิมชาตินครังกุล ได้กล่าวถึงผลกระทบทางการเมืองในขณะนี้ โดยบอกว่าในส่วนของผลกระทบโดยตรงกับจังหวัดเชียงใหม่ ถึงแม้จะไม่ส่งผลกระทบมากนักนะครับ แต่ส่งผลถึงภาคเศรษฐกิจ โดยเห็นว่าทางออกที่ดีที่สุดคือการเจรจา ซึ่งอาจจะมีตัวแทนของแต่ละฝ่ายพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกัน เพื่อให้สถานการณ์ยุติลง โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับใกล้วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกฝ่ายน่าจะรอมชอมเพื่อเจรจากันน่าจะดีกว่า ในส่วนของเชียงใหม่นั้นนะครับ ยังไม่เกิดผลกระทบโดยตรง แต่ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบแน่นอน ดังที่จะเห็นจากการที่ฮ่องกง ไม่ให้นักท่องเที่ยวมาเมืองไทย ขณะที่ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวของจังหวัด ทั้งนี้หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่กำลังประเมินตัวเลข ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเมืองในขณะนี้นะครับ เพื่อเตรียมวางมาตรการรับมือต่อไปครับ
ถ้ามีปัญหาระยะยาวนะฮะผมว่ากระทบแรงมาก นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าโดยส่วนตัวนะฮะคิดว่าเรื่องนี้น่าจะยุติ ได้ในเวลาที่ว่าไม่ช้านักเพราะว่าในขณะนี้เป็นช่วงที่ จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคิดว่าทุกฝ่ายเนี่ยน่าจะ ออมชอมกันแล้วก็สามารถเจรจากันได้นะครับ
เช้าวันนี้เองนะครับที่หน้าโรงแรมโลตัสปางสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มี กลุ่มตำรวจเชียงใหม่ส่วนหนึ่งนะครับรวมถึงนักศึกษาจากสถาบันชื่อดัง ได้ยื่นข้อเรียกร้องนะครับผ่านผู้ว่าราชการจังหวัด ในเรื่องของเหตุชุมนุมทำให้ชาติบ้านเมืองพังครับที่บริเวณด้านหน้าโรงแรมโลตัสปางสวนแก้วเชียงใหม่นะครับได้มีกลุ่มข้าราชการตำรวจที่อยู่ในราชการและนอกราชการนะครับได้เดินทางมาชุมนุมเพื่อยื่นหนังสือที่มีรายชื่อกว่า 9,000 คนและมีกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่รวมอยู่ด้วยนะครับมาเพื่อคัดค้านไม่เห็นด้วยต่อการชุมนุมที่กรุงเทพในการบุกเข้ายึดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งนี้เกิดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินรวมถึงมีผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมากทั้งประชาชนที่เกี่ยวข้องและผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องในการชุมนุมนะครับโดยให้ใช้สติหลีกเลี่ยงการใช้อาวุธทำร้ายกัน รวมถึงเมืองเชียงใหม่เองเป็นเมืองแห่งเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว
นะครับ แล้วก็ทาง สภาของ ผู้แทนนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยที่ มีความห่วงใยต่อสถานการณ์ของบ้านเมืองนะครับ ได้มายื่นเรื่องให้กับทางจังหวัด ผมก็จะดำเนินการต่อเนื่องไปนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของท่าน ต้องขอบคุณในความห่วงใย ซึ่งอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าเชียงใหม่ขณะนี้มีความสงบร่มเย็นและเรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ว่าการจังหวัดดูแลจังหวัดเชียงใหม่ด้วยดีมาโดยตลอดนะครับขอ
มาปิดท้ายกันที่ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ เรามาที่ข่าวกีฬากันบ้างครับ การแข่งขันบาสเกตบอลยุพราชโอเพ่นครั้งที่ 9 เริ่มเปิดฉากแล้วนะครับคู่เปิดสนามพลวัตเอาชนะไวมันไปได้ 59-51 คะแนนครับ เปิดฉากอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับการแข่งขันยัดห่วงบาสเกตบอลยุพราช YAA Open ครั้งที่ 9 ประจำปี 2556 ชิงถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัลกว่า 50,000 บาท โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 18 ธันวาคม 2556 นะครับที่สนามบาสเกตบอลโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย เพื่อเป็นการส่งเสริมปลูกฝังให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปมีสุขภาพพลานามัยที่ดีได้รู้จักการออกกำลังกายโดยใช้กีฬาเป็นสื่อ ให้ห่างไกลยาเสพติดนะครับเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาล และศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นของโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะครับ รวมถึงเรื่องการพัฒนาทักษะการกีฬาบาสเกตบอลในท้องถิ่นให้ทัดเทียมระดับประเทศ รวมทั้งเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ชื่อเสียงของโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย และเป็นการจัดหาทุนสนับสนุนชมรมบาสเกตบอลของโรงเรียนอีกด้วยครับ คู่ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นการแข่งขันในประเภทประชาชนชายคู่เปิดสนามสาย B นะครับ ระหว่างทีมพลวัตชุดสีม่วงพบกับทีมไวมันชุดสีแดงนะครับเริ่มการแข่งขันทีมไวมันทำเกมได้ดีกว่าและใช้ตัวผู้เล่นชาวต่างชาติที่มีรูปร่างสูงใหญ่เป็นฝ่ายชูตทำแต้มขึ้นนำก่อนที่จะถูกไล่แซงกลับมาหลังจากนั้นในควอเตอร์สุดท้ายพลวัตเป็นฝ่ายทำแต้มหนีห่างก่อนเอาชนะไปได้อย่างสนุก 59-51 คะแนนเก็บชัยชนะในนัดแรกอย่างสวยงามครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทุกวันนะครับทางช่อง Lc Cable TV เชียงใหม่แห่งนี้นะครับทางช่อง 19 และสามารถติดตามย้อนหลังนะครับได้ที่ Facebook LC เชียงใหม่นะครับ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางที่ทาง YouTube Lc Cable วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ